อันนี้เป็นท่อนไม้ที่ ตัดมาแล้วนะครับตอนนี้ผ่า ตัดแล้วก็ผ่าครับ ตัวนี้จะเป็น ตะปู ตัวนี้ครับแล้วก็ ฝาปิดของขวดน้ำครับ เอามา จะเห็นว่า ตัวนี้บาโซ่ บาจะมีร่องนะครับก็ใส่ขึ้นไป ตอกให้เหนือขึ้นไปสักนิดนึงครับ เข้าได้แล้วให้มันขึ้นมาตรงนี้ครับ จะได้ลักษณะนี้ ครับ นี่คือรูป อันนี้ เป็น รับฟันโซ่ฝั่งซ้ายนะครับตัวนี้ ก็รับไปตามธรรมดาปกติ แล้วก็เคลื่อนมา อันนี้เด็กๆก็วัดมุมฟันโซ่ครับตัวนี้ จับโฟกัสนะ พอรับเสร็จก็ มาวัด ให้ได้ องศาตามต้องการ เสร็จก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับรับไปเรื่อยๆ พอมารับ ทางฝั่งขวาฟันโซ่ทางฝั่งขวา ครับหรือรับฟันโซ่ขวา ครับ ก็ถอดอันนี้ออกครับแล้วก็กลับด้าน กลับมาก็จะอยู่ด้านนี้ ก็ก่อนจะรับโซ่ก็ปรับโซ่ให้ตึงก่อนนะครับ ตึงๆก็ได้นะครับ แล้วก็รับ ถ้าให้ดีเนี่ย ถ้ารับฟันโซ่ขวานี่ให้ใช้มือขวารับครับ พยายามฝึกให้ได้ทั้งสองข้าง รับให้ได้สองข้างมันจะง่ายครับ นี้มันดูจะขัดขัดมือหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีกล้องมาขวาง มันก็เลยรับขัดขัดสักหน่อย ครับ กล้องมันอยู่ใกล้ๆมือ ครับหลังจากนั้นก็วัดตัวเดียวกันนี้ อันนี้ผมใช้ที่ 60 องศา โฟกัส ไม่ได้ครับ ก็วัด ให้ได้เป๊ะ ถ้า องศาไม่ได้ องศาต่างกันเนี่ย ในแต่ละฟันเนี่ย องศาต่างกันมากนี่ คอง ถ้าเราบังคับให้คองตรงเนี่ยคองมันจะเอียง แต่ว่าบางทีตัดเข้าไป สัก ตัดไม้เข้าไปสัก บางส่วนเนี่ยเข้าไปสักระยะหนึ่งเนี่ยระยะทางหนึ่งเนี่ย ครับ ก็นั้นมันจะตัดไม่เข้า